ที่ถามมาวันนี้นะก็เป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือ วันนี้เมื่อกี้ก็ได้รับคำชี้แจงจากกระทรวงทรัพย์และหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าในส่วนของจุดความร้อนในประเทศไทยจะลดลงกว่าปีที่แล้วมากในช่วงเวลานี้นะครับ แต่เราก็ตามมีจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเป็นจำนวนมากพอควรนะ อันนี้เรื่องอากาศไปถ่ายเทไปถึงกันไงใช่ไหม แล้วเราก็ได้ได้แต่แสวงหาความร่วมมือกับเขาให้คำแนะนำ ในการแก้ปัญหาตรงนี้ไปกับเขาแต่ในส่วนของเราเองผมก็ต้องต้องลดความร้อนจุดความร้อนนี้ให้มากที่สุดไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเผาวัชพืชต่างๆเหล่านี้วันนี้ผมก็ย้ำไปว่าขอให้ เอาวัชพืชที่จะต้องเผาเนี่ยมาทำอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์เช่นทำถ่าน นะไว้ใช้ในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆเหล่านี้แล้ววันหน้าถ้าแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นก็จะกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ข้างนอกอย่าเพิ่งพูดดิ นะถ้าเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้ก็ถามดูกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารกระทรวงทรัพย์แล้วกันนะ คืออะไรที่มันแย่เราก็ต้องรู้ว่ามันมาจากไหนและจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรประเด็นสำคัญคือทุกคนก็ต้องร่วมมือกันทุกหมู่เหล่านะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมโรงงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร นะครับวันนี้ก็ต้องต้องแก้ปัญหาทุกทุกระบบนะการจราจร ลดควันดำอะไรทำนองเนี้ยถ้าเราไม่ช่วยกันมันจะช่วยได้ยังไงลงโทษใครมันก็มันก็ทำไม่ได้ นะเพราะว่าไม่ร่วมมือกันไงนะ มีการบังคับใช้กฎหมายต่างๆก็ไม่ค่อยจะพอใจกันแต่ทุกคนก็ต้องการให้มันดีที่สุดนะรัฐบาลก็รับฟังความเห็นทุกทุกปัญหานะ เรื่องราคาน้ำมันวันนี้ต้องไปดูสถานการณ์น้ำมันโลกเป็นยังไงวันนี้นะ เรามีการเปิดเสรี ในเรื่องของน้ำมันวันนี้เราไปดูน้ำมันต้นทุนวันนี้ความขัดแย้งใน อะไรล่ะประเทศผู้ผลิตน้ำมันหลายกลุ่มมีปัญหากันหมดอะนะ ช่วงนี้ราคาต้นทุนมันก็สูงขึ้นแต่รัฐบาลก็ติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่าจะดำเนินการแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง เรื่องกรอบแนวทางในการจัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์วันนี้ก็ทางผมให้สบคคณะเล็กไปพิจารณาแล้วร่วมกับหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ก็จะนำเข้าในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็จะได้ข้อสรุปออกมาว่าจะดำเนินการอย่างไรในช่วงของสงกรานต์นะ ก็ขอให้ ทุกคนได้สบายใจว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจตรงเรื่องนี้ผมได้มอบหมายภารกิจนี้ไปหลายสัปดาห์มาแล้วให้ช่วยกันคิด คิดล่วงหน้านะถ้าสถานการณ์มาดีขึ้นจะทำยังไงสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นจะทำยังไงมันต้องมีมาตรการทั้งสองมาตรการนั่นแหละแต่วันนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะ เรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดในเรื่องของการตรวจสอบผู้ติดเชื้อในเรื่องของมาตรการที่ประชาชนใช้หน้ากาก ใช้ social distance นะครับวันนี้ก็ดีขึ้นมาหมดอ่ะเพราะถ้าร่วมมือกันแบบนี้มันก็จัดได้งานน่ะ แต่มันต้องจัดอย่างไรนะจะจัดงานประเภทใดได้บ้างนะ ที่มันไม่มีผลกระทบมากนักในเรื่องของการแพร่เชื้อระบาดมันอาจจะสนุกน้อยลงมาหน่อยแต่เราก็คงไประงับทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้ว นะแล้วข้อสำคัญก็คือเตรียมมาตรการในเรื่องการท่องเที่ยวให้ไว้ให้ด้วยเพราะมันหยุดหลายวันใช่ไหม แล้วก็ผมบอกว่ามาตรการเหล่านี้ต้องออกมาก่อนล่วงหน้าให้ทุกคนมีเวลาในการเตรียมการแผนการท่องเที่ยวการจองโรงแรมต่างๆเหล่านี้นะมันต้องแก้ทั้งระบบนะ ก็ รอสักนิดนึงนะน่าจะที่หน้าเรียบร้อย นะครับ เรื่องต่อไปการแก้ปัญหาชาวบางกลอยวันนี้บ่ายนี้ก็จะมีการประชุมหารือกันวันนี้ก็มีการชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าพื้นที่ ต้นน้ำพื้นที่ป่า พื้นที่ที่เขาจะขอกลับเข้าไปอยู่นั่นน่ะมันก็มีคำสั่งศาลออกมาแล้วเราก็ได้หาพื้นที่ทดแทนให้แล้ว นะครับ แล้วก็มีคนจำนวนที่มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมมีเก้าสิบเจ็ดคนวันนี้ขึ้นมาพันกว่าคนเนี่ยจะทำยังไง ก็ต้องหามาตรการที่แก้ไขนะครับวันนี้ทั้งสามพื้นที่เราก็ดูแลอย่างดีถือว่าดีกว่าในหลายพื้นที่ด้วยซ้ำไป ดีกว่าภาคอีสานอีกดีอะไรอีกคราวนี้การที่จะมาขอคนละสิบห้าไร่ขอเป็นสิบห้าไร่แล้วก็จะขออีกสิบห้าไร่จะขออีกสิบห้าไร่สำหรับเพื่อจะปลูกพืชหมุนเวียน มันมันเป็นไปได้ไหมเราไปฟังตรงนี้ดูแล้วกันเนาะ รัฐบาลให้ความสนใจทุกเรื่องนะแล้วก็ให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมาแล้วนะต้องฟังข้อเท็จจริงบ้าง นะแล้วเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ถ้าเราถามว่าคนที่ไม่มีที่ทำกินอีกเยอะไหมมีอีกเยอะ นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาการแก้ปัญหาในเชิงบูรณาการให้ได้ นะไม่ว่าจะที่อยู่อาศัยไม่ว่าที่ทำเกษตรอะไรก็แล้วแต่นะ ทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนกันหมดอะนะ เรื่องความรุนแรงเรื่องการชุมนุมทางการเมือง ยกระดับ และเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วถ้าเราเป็นรัฐบาลเราเป็นศาลเราเป็นต่างๆเนี่ย ทำได้ไหม เราคิดว่ามันทำได้ไหม ต้องนึกถึงคดีความอื่นเขาด้วยนะ ถ้าอย่างนี้มันทำให้กฎหมายมันเสียหายไปทั้งหมดอ่ะเมื่อทำความผิดก็ต้องดูที่ว่าตัวเองก็ไปต่อสู้คดีให้ได้ นะเราคุ้มครองสิทธิของตรงนี้ให้เมื่อมันเข้าสู่กระบวนการคดีไปแล้วเนี่ยมันจะทำอะไรได้ล่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคือก็อย่าให้ตัวเองไปทำผิดกฎหมายแค่นั้นเอง รัฐบาลไม่ได้ไปห้ามการชุมนุมแต่ถ้าชุมนุมแล้วมีความรุนแรงเกิดขึ้น ถ้าศาลเห็นด้วยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของศาลตัดสินออกมาจะประกันไม่ประกันก็เรื่องของศาลอีก ผมไม่มีอำนาจไปก้าวล่วงของตรงนี้ผมไม่ต้องผมไม่ได้ต้องการจะใช้กฎหมายไปไป ไปอะไรนะ ไปทำร้ายใคร กฎหมายเป็นของทุกคนเป็นของสังคมเป็นของประชาชนของปวงชนโดยรวมนะ ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะละเว้นกฎหมายได้ เรื่องการจับกุมมือระเบิดประกอบระเบิดก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าจับได้ นะ แต่ไม่ควรจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเป็นการจัดฉากของภาครัฐหรือเปล่าผมยืนยันว่าผมไม่เคยมีนโยบายให้ไปทำเรื่องเหล่านี้ และเขาคงไม่กล้าทำหรอกทำไม่ได้อยู่แล้ว มันอยู่ที่หลักฐานไง ก็เห็นอยู่แล้วจับใครจับจากใครไอ้คนนั้นก็รับสารภาพแล้วเป็นคนทำเป็นคนทำมาจากบ้าน แล้วอย่างนี้ผมจะไปเจ้าหน้าที่จะไปทำได้ไง เออแปลกถามแปลกๆอย่าสร้างความเข้าใจแบบนี้ไม่ดี เรื่องกำชับกำชับก็ต้องกำชับอยู่แล้วล่ะกำชับก่อนหน้าจะจับก็กำชับไปแล้ว เรื่องแอสตราเซเนกา วันศุกร์เลยผมตัดสินใจจะฉีดอ่ะเมื่อเขามีความพร้อมแล้วได้รับวัคซีนจากการตรวจสอบมาแล้วนะ ก็วันศุกร์เนี่ยว่าจะ ใคร เรื่องของครม.ก็จำเป็นต้องไปฉีดดูเหมือนกันเพราะพบปะประชาชนเยอะนะ อันนี้เป็นเรื่องของแพทย์เสนอมานะวันศุกร์ เรื่อง การปรับครม.วันนี้ก็ทางพรรคพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งชื่อไปแล้วนะอยู่ที่ผมเนี่ย ยังไม่ดูกัน นะก็เป็นไปตามกำหนดการที่เราเตรียมการไปแล้ว ในส่วนของ กระทรวงในส่วนของประชาธิปัตย์กับในส่วนของภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวจะส่งวันนี้เหมือนกัน มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เรื่องโรงพยาบาลเอกชนผมพูดไปหลายครั้งแล้ววันนี้ก็ได้ให้ทางอย.ได้เรียกผู้ที่ประกอบการผู้ที่สมาคมเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาพบว่าเขามีแผนในการจัดหาเขาอย่างไร ได้สามารถจัดหาได้ผมจะไปกีดกันทำไมอ่ะใช่ไหม วันนี้มันเป็นช่วงนี้เขายังเป็นเรื่องของ emergency use อยู่นะแล้วข้อสำคัญคือเจ้าของวัคซีนเนี่ยมันต้องการขาย จี ทู จี อยู่ตอนนี้ถ้าไปแก้ตรงนั้นดูจะทำยังไง บางทีจองไปเขาก็ไม่ให้อ่ะแต่ถ้าจองได้ผมก็ยินดี แต่ต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องการฉีดนะ ระยะต่อไปผมคิดว่าดีซะอีก ถ้าจะช่วยฉีดขึ้นมาแล้วก็มีวัคซีนเพิ่มขึ้นคนที่มีขีดความสามารถที่ไปฉีดโรงพยาบาลเอกชนมีราคาค่าใช้จ่ายที่สูงเขาก็อาจจะเลือกเขาได้มันเป็นทางเลือกของเขาไง ทำไมผมจะไปปิดกั้นเขาทำไมอ่ะฮะ เรื่อง ก็มีบางยี่ห้อแหละที่มาขอมาที่อย.อยู่นะอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่นะครับ คือต้องมองว่ามัน emergency use หรือเปล่าหรือเปล่า มันเชิงพาณิชย์ได้หรือยัง นะคนการไปสั่งจองบริษัทเขาเขาให้จองหรือยัง นะปริมาณสักเท่าไหร่อะไรตรงนี้มันอยู่ในกติกาทั้งหมดนั่นแหละ นะ ในวิธีเลื่อนสอบ ที แคส มันก็มีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือในส่วนที่อยากสอบกับส่วนที่ไม่อยากสอบนะความพร้อมไม่พร้อมอันนี้กระทรวงสาธารณสุขไอ้อยู่กระทรวงสาธารณสุขก็ไปพิจารณาบริการอยู่ นะใครที่ถือว่าอะไรขาดเรียน ไม่พร้อม ก็มีการจัดกับศูนย์ติวเตอร์อะไรให้เนี่ยไปดูสินะ ก็ฟังทั้งสองทางเหมือนกัน ในการตัดสินใจมันตัดสินใจในระดับ ระดับของกระทรวงศึกษาสภา ที่เกี่ยวข้องแล้วเสียงส่วนใหญ่เขาว่ายังไง นะเสียงส่วนน้อยก็รับฟังไว้แล้วจะแก้ปัญหาคนส่วนน้อยที่เขาได้อย่างไรนะครับ ข้อสำคัญก็คือถึงจะปิดโรงเรียนถ้าเราทุกคนอ่านหนังสือทุกคนอะไรมันก็พอจะได้นะผมคิดว่าเนาะ ถึงแม้ว่าจะจะอะไรไม่ได้ไปโรงเรียนเอ้ยไม่ได้ไป ไปที่โรงเรียนน่ะนะ ถ้าทุกคนขวนขวายก็น่าจะได้พอสมควร ข้อสอบมันก็คงไม่ยากเกินไปนักอ่ะถ้าสนใจกันก็นะแต่โอเคก็ยอมรับว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง นะใช่ไหม คนส่วนใหญ่มันจะไม่มีปัญหาได้ไงอ่ะคนส่วนเยอะส่วนน้อยส่วนน้อยส่วนใหญ่ถ้าฟังเสียงส่วนน้อยแล้วทำให้ส่วนใหญ่มันทำไม่ได้มันก็ไปยากอ่ะเนาะ เออ ปัญหาอยู่ไหนไปแก้ตรงโน้น เมื่อเช้าก็อยากจะพูดถึงเรื่องในเรื่องของอะไรล่ะ อาชีพใหม่เมื่อเช้าเนี่ยใช่ไหมอินฟลูเอนเซอร์ไง วันนี้ก็อยากจะสนับสนุนให้ไปลงไปสู่ มหาวิทยาลัยต่างๆนักศึกษาที่ยังไม่จบอะไรพวกนี้สามารถจะมาทำทำงานตรงนี้ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ คือสร้างพลังทางสังคมในการ ใช้จ่ายซื้อสินค้าเข้ามาใน แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยนะคงไม่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเมื่อเช้าก็มีคนได้รับรางวัลมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมั้ง นะที่มีรายได้จากนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วมีการมอบรางวัลไปแล้วกับหลายกลุ่มด้วยกันทั้งนักศิษย์นักศึกษาทั้งเนี่ยคือสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแล้วนะ ผมคิดว่าวันนี้ เราต้องช่วยกันช่วยกันพูดในสิ่งที่ดีๆนะข่าวอะไรที่ไม่ดีผมก็ห้ามทำไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนดีๆเอาออกไปบ้าง ให้เห็นว่ามันมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดี ถ้าบอกไม่ดีไม่ดีไม่ดีหมดไอ้ที่ดีๆไม่พูดมันก็จบหมดอะความร่วมมือมันจะเกิดไหมล่ะ รัฐบาลแก้ทุกอย่างอะนะ วันนี้ก็มีเรื่องของกฎหมายไอ้กระดาษเมื่อกี้ไปไหนอะ แฟ้มเราไปไหนอะ ไม่ได้ งานแบบที่เฉพาะตอบคำถามหรอก วันนี้ขอบคุณประชาชนที่ได้ แจ้งข้อมูลมาทางสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งของรัฐบาลนะผมก็ได้เห็น ปัญหาทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ได้ให้ทางสำนักนายกได้ส่งกลับไปที่กระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วงนี้ก็มีการแจ้งเบาะแสแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมายแจ้งเบาะแสบ่อนการพนันแจ้งเบาะแสไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตราเก้าพรกฉุกเฉินร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือทั้งหมด นะเจ็ดมกราคมถึงแปดมีนาคมในประมาณเดือนเนี่ย สองเดือนกว่าๆเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่เรื่อง แจ้งมาแล้วรัฐบาลทำอะไรบ้าง รัฐบาลได้แก้ปัญหา ไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบแปด เรื่อง รอผลการพิจารณาอีกสามร้อยเจ็ดสิบหกเรื่องนี่คือรัฐบาลนี่คือนายกนี่คือกระทรวงหน่วยงานเขาทำงานแบบนี้ นะ ปัญหาอะไรยังแก้ไขไม่ได้ก็ต้องรอว่ามันมันติดขัดด้วยอะไรก็ต้องแก้ตรงนี้ ต่อไปอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของร้องทุกทั่วไปในภาพรวมนะ มีการร้องในเรื่องสังคมสวัสดิการเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องเศรษฐกิจร้องเรียนกล่าวโทษเจ้าที่รัฐเรื่องของกฎหมายเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องความอำนวยความสะดวกทั้งหมด สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่อง แก้ไขจนได้ข้อยุติไปแล้ว สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบหก เรื่อง เก้าสิบจุด ห้าสองเปอร์เซ็นต์ รอผลอีก สี่พัน เรื่อง นี่คือการทำงานในรูปแบบใหม่ของเรานะรับฟังความเห็นจากประชาชนโดยทั่วไปขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือของเรามาตรงนี้นะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องอาชีพใหม่ก่อนเมื่อเช้านี้นิดหนึ่งอาชีพใหม่ของคนรุ่นใหม่หัวใจดิจิทัล สาธิตการขายของออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆโดยอินฟลูเอนเซอร์จากบริษัทเทลสกอร์ แล้วก็มีนิทรรศการการกิจกรรมดีเด่นของรางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรี ด้าน Digital Youth of the Year คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น Digital Community of the Year สหกรณ์โคนมพัทลุงจังหวัดพัทลุง Digital Organization of the Year ผู้ชนะเลิศได้แก่ The Standard Digital Startup of the Year Gold Bishore Academia Thailand จำกัด Digital Entrepreneur of the Year ผู้ชนะเลิศได้แก่นายรวิทย์หาญอุตสาหะ ด้าน Digital International Corporation of the Year ผู้ชนะเลิศได้แก่บริษัทหัวเว่ยทั้งหมดนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะขยายไปสู่อื่นๆด้วยนะ เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ Open System ในการเปิดประเทศ วันนี้ก็นำมาพิจารณาผมบอกไว้แล้วว่าเป็นเรื่องของพาสปอร์ตวีซ่าพาสปอร์ตโควิดใช่ไหม ก็ต้องรอมาตรฐานของของใครอ่ะครูใช่ไหมกำหนดเป็นมาตรฐานกลางออกมาเพราะว่ามันต้องเชื่อมต่อทั้งต้นทางและปลายทางของเราเราทำคนเดียวก็ไม่ได้เขาก็ทำไปด้วยเพราะนั้นมาตรฐานกลางออกมาวันนี้เราก็เตรียมการของเราไว้ในขั้นต้นแล้วนะว่าจะฉีดแล้วจะกักตัวหรือไม่กักตัวนะ วัคซีนครบหรือยัง แล้วก็มาจากแหล่งเสี่ยงต่างๆมันก็ต้องกำหนดที่ความแตกต่างกันใช่ไหมบางอันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงสูงเสี่ยงปานกลางพวกนี้ต้องระวังมากที่สุดนะ อืม แล้วความสำคัญคือแหล่งท่องเที่ยวของเราจะทำยังไงและท่องเที่ยวมาจากไหน ก็อยากให้มันดีขึ้นทุกอันเลยจ้ะแต่ไม่ต้องคิดนะ ทุกอย่างมีเป็นแฟ้มเป็นแฟ้มหมดแล้ว เกี่ยวกับวัคซีนพาสปอร์ตมันก็พิจารณามาว่าจะทำยังไงกับเขา รูปแบบผ่อนคลายต่างๆก็อยู่ตรงนี้ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องเทศกาลสงกรานต์ วันนี้ก็สร้างก็กำหนดวิสัยทัศน์ลงไปให้ครม.ทุกคนได้รับทราบว่าเราควรจะเดินหน้าประเทศไปอย่างไรเพื่ออนาคต มันก็มีข้อเสนอมาตรการทางเศรษฐกิจที่ต้องเร่งรัดขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เราต้องดูโครงสร้างของ จี ดี พี และค่าใช้จ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครื่องยนต์สำคัญได้แก่ส่งออกสินค้าบริการที่เป็นสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงทุนภาคเอกชนสัดส่วน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงทุนภาครัฐอีก หกเปอร์เซ็นต์ บริโภคภาคเอกชน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝนตกอ่ะ ร่มเย็นร่มเย็น บรรยากาศร่มเย็นอย่าให้มันร้อนแล้วกันนะ ลมมันเย็นนะ สิ่งที่เราจะต้องเดินหน้าเปิดประเทศของเราไปสู่แนวโน้มใหม่ของโลกก็ได้แก่ สี่ ดี เอส Digitalization ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยในการทำงาน Decarbonization ลดการปล่อย ซี โอ ทู Decentralization เพิ่มการเคลื่อนที่ของคนการวิจัยการบริการและการค้า De-risk เพิ่มความปลอดภัยด้านอาหารและยาอันนี้เป็นไปตาม ประเทศต่างๆในโลกที่มีการพัฒนาแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการจะพัฒนาต่อไปคือเรื่องของ อี วี เรื่อง Smart Electronics เรื่อง MedTech สุขภาพ Healthcare Robotics Tourism Aviation Defense Digital Education Education ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องขับเคลื่อนนะห้าบวกห้าบวกสอง กลุ่มเป้าหมายอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศไทยวันนี้เราต้องมีเหตุผลในการเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่นะครับที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสูงสุด เป็นแนวโน้มอุตสาหกรรมยุคใหม่ของโลกต่อยอด สี่ ดี เอส เรายังขาดแชมเปี้ยนในประเทศต้องหาแชมเปี้ยนมาให้ได้ นะแล้วก็ เกี่ยวโยงมาถึงรองแชมเปี้ยนที่ยังไม่ถึงเนี่ย มันต้องทำสามอย่างอ่ะที่มีศักยภาพอยู่แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไปตลาดโลกไปต้องไปส่งเสริมตลาดออกไป เช่นในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ อุตสาหกรรมดิจิทัลเมื่อเช้าก็รับรายงานว่าประเทศไทยเนี่ย ก็เคยพูดไปแล้วล่ะเราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนนะที่มีการพัฒนาเรื่อง ห้าจี ได้เร็วที่สุดกว่าประเทศอื่นเขาอันนี้มันอยู่ที่ว่าเมื่อเราทำโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ย แล้วเราจะทำโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรกับเด็กกลุ่มต่างๆว่าก็จะได้เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการโรงพยาบาลบ้างในเรื่องของสาธารณสุขในเรื่องของ การศึกษาในเรื่องของตรงนี้ตอนนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่ของ อี อี ซี ที่มีการติดตั้งเสาไว้แล้วส่วนหนึ่งนะยี่สิบกว่าต้นในพื้นที่ เขตหนึ่งแล้วก็ขยายต่อไปในเขตอื่นอีกด้วยนี่คือการทำให้ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ ผมก็พูดคุยกับฝ่ายอะไรล่ะเศรษฐกิจมาโดยตลอดนะ หาร่วมกันแล้วก็หาตัวตัวอย่างมาอย่างเช่นวันนี้เราก็ผมก็ได้ไปศึกษาดูแล้วก็ พบว่าจีนมีการประกาศแผนระยะกลางระยะยาวว่าด้วยการปฏิรูปและการพัฒนาระบบการศึกษาแห่งชาติหลายอย่างก็เราทำอยู่แล้ว นะผมก็ได้สำเนาเรื่องเหล่านี้ให้กับ ให้กับรัฐมนตรีทุกกระทรวงมาช่วยกันเรื่อง บี ซี จี เรื่องอะไรที่เราขับเคลื่อนประเทศเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดร่วมกันมันไปได้หมดอ่ะขอสำคัญก็คือว่าอย่าให้มันขัดแย้งกันมากนักเลยนะความขัดแย้งมันไม่ใช่อะไรขึ้นมาทั้งสิ้นอ่ะ ไม่เกิดประโยชน์อะไรสักอย่างเลยนะ แต่ผมก็ไปห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้ว เว้นแต่ว่ากฎหมายก็จะห้าม เอออีกอันหนึ่งนะวันนี้เป็น น่าจะเป็นประโยชน์นะ เรื่องการอนุมัติแผนงานโครงการนี่เหมือนกันนะเราก็พูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจวันนี้รัฐบาลก็กระจายอำนาจตรงนี้ไปแล้วโดยการที่จะให้มีการจัดหาจัดทำโครงการขึ้นมาจากข้างล่างที่เรียกว่า bottom up ขึ้นมาซึ่งมันต้องผ่านกลไกไม่ว่าจะท้องถิ่นไม่ว่าจะ อำเภอจังหวัดอะไรแล้วแต่อบจอบทมีสิทธิ์เสนอโครงการขึ้นมาได้ไงเพื่อจะขออนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลใช่ไหมแต่จำเป็นต้องทำแผนละเอียดให้ชัดเจนเข้าใจป่ะ นะสถานที่ประชาชนต้องการประชาพิจารณ์ ไม่ใช่ขอเขียนโครงการมากระดาษแผ่นสองแผ่นแล้วขึ้นมาแล้วทำได้เลยมันไม่ได้หรอกอนุมัติไม่ได้มันไม่ผ่านหลักเกณฑ์ตรงนี้แล้วกลายเป็นรัฐบาลไม่ให้ มันต้องไปปรับปรุงข้างล่างนะ กลไกในการที่จะทำโครงการเนี่ยมันจะได้ไม่มีการทุจริตไง แล้วก็ทำได้จริงไงใช่ไหมไม่งั้นมันทำไม่ได้หมดอ่ะ วันนี้สิ่ง อันหนึ่งก็คือว่าจากสถานการณ์ประเมินทางเศรษฐกิจนะ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นในหลาย ธุรกิจเหมือนกันมันมีทั้งดีขึ้นน่ะหรือไม่ก็ทรงๆอยู่หรือไม่ก็ ชะลอตัวช้าลงช้าลงมาก นะขึ้นอยู่กับหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องของมาตรการทางเศรษฐกิจของเรา ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของการวัคซีนสถานการณ์วัคซีนที่เราเริ่มฉีด ความเชื่อมั่นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะแล้วไปพัฒนา ห้า ดี เอส เมื่อกี้เข้าไปด้วยมันก็จะเป็นอนาคตของพวกเรา วันนี้อันหนึ่งอยากจะเน้นก็คือว่า มันเป็นการแก้ไขพรบแก้ไขกฎหมาย วันนี้ครม.ได้เห็นชอบไปแล้ว นะให้มีการแก้ประมวลกฎหมายแห่งแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องที่สำคัญ กฎหมายที่ใช้มา เก้าสิบห้า ปีแล้วแพ่งพาณิชย์เนี่ย มันต้องแก้ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงวันนี้แล้วก็ลดภาระของประชาชนนี่คือกฎหมายที่จะทำให้ประชาชนได้เข้าถึงประโยชน์ของกฎหมาย นะ เราก็แก้เสนอวันนี้ต้องเข้าเข้าครม.สิ่งที่สำคัญคือแก้เรื่องดอกเบี้ย สองประเด็นนะ ประเด็นแรกคือกรณีต้องเรียกดอกเบี้ยแต่ไม่กำหนดอัตราของเก่าให้เสียดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของใหม่ที่จะเรียกให้ได้เพียงร้อยละสาม ดีขึ้นไหมล่ะ ไม่ก็ถูกลากไปเรื่อยเพื่อกินดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ปะ แล้วประชาชนจะได้มีโอกาสในการชำระหนี้ได้ไม่งั้นก็หนี้เงินต้นมันกระทบไปเรื่อยทบไปเรื่อยในกรณีหนี้ที่ค้างอยู่ไงนี่ไม่เคยแก้มาเก้าสิบห้าปีไปแล้ว เข้าใจไหมเนี่ย คือสรุปว่าใครที่เป็นหนี้อะไรอยู่เนี่ยจะได้ไปลงเขาเรียกว่าเรียกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้แค่สามแต่ทั้งหมดมันต้องผ่านผ่านสภาก่อนนะ สองกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ของเก่าให้เรียกดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของใหม่ให้เรียกได้แค่ร้อยละห้า ใช่ไหมมันก็ดีกว่าเดิมอ่ะ เจ็ดจุดห้า จุดห้า หมดก็ภาระเต็มไปหมดทั้งครู นักศึกษาอะไรก็แล้วแต่เป็นหนี้เป็นสินน่ะ ลากยาวไปกว่าจะยุติดอกเบี้ยก็ขึ้นทุกวันทุกวัน เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า อย่างเงี้ย มันควรจะต้องปรับลดลงแล้ว นะในสถานการณ์วันนี้นะ มีเรื่องอะไรถามอีกไหม ไม่รู้ยังไม่ได้เปิด มันเป็นเรื่องที่นายกควรจะรู้คนเดียวก่อนไหม ไม่ต้องถาม